โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมเป็นโรงเรียนประจำอำเภอคลองใหญ่ มีชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา เป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ มีการพัฒนาหลักสูตรเพื่อผู้เรียนมีทักษะที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ โดยสอดแทรกบูรณาการการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถที่จะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง พร้อมที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคม ตามบทบาทและหน้าที่ของตน ในฐานะพลเมืองดี สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า การจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและชุมชน มีการถอดบทเรียนและบูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้ทุกรายวิชา มีการส่งเสริมการสร้างรายได้ระหว่างเรียน มีแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นและวิทยากรท้องถิ่น รวมทั้งมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมกันสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่อง ให้การสนับสนุนทุนการศึกษา งบประมาณ และบุคลากรในการเป็นวิทยากร รวมถึงส่งเสริมนักเรียนให้ได้รับโอกาสในการศึกษาต่อในสาขาที่สนใจ โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ภายใต้ เค วาย ดับเบิลยู Model คลองใหญ่วิทยาคม Kindness to Develop Youth by Willing การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาเยาวชนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ วัตถุประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนมีทักษะความรู้คุณธรรมจริยธรรม มีอาชีพตามมาตรฐานการศึกษา สอง ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรม ตามมาตรฐานวิชาชีพ ดำรงชีวิตตามศาสตร์พระราชา สาม โรงเรียนบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และมีระบบสนับสนุนการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพตามศาสตร์พระราชา สี่ สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษาร่วมกันแบบมีส่วนร่วม โดยแบ่งฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงออกเป็น หก ฐาน หนึ่ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประกอบด้วย สอง กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมสวนเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมทักษะชีวิตวิถีเกษตรพอเพียง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตด้านการเกษตร สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้
ในส่วนของ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับทางโรงเรียนของเราก็ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ท่านได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์มานะครับเราก็นำมาให้นักเรียนของเราเนี่ยได้เพาะปลูกกัน นะครับเด็กก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่เรื่องของการเพาะปลูกนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่การขยายพันธุ์การเพาะปลูกการดูแลรักษาและการเก็บเกี่ยว ในระหว่างทางที่เด็กได้ ปฏิบัติได้เรียนรู้เนี่ยอย่างน้อยๆเด็กได้ ทักษะ ในเรื่องของการเพาะปลูก นะครับเพราะพื้นที่คลองใหญ่เองเนี่ยพื้นที่จำกัดด้วย ด้วยพื้นที่ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ติดลำคลองติดอะไรต่างๆนะครับพืชพันธุ์ ผักค่อนข้างที่จะราคาแพงนะครับเด็กก็จะได้นำความรู้ตรงนี้มาใช้ในในชีวิตประจำวันในการเพาะปลูกก็มีภูมิคุ้มกันในตนเองและที่สำคัญการเพาะปลูกของเราก็จะเน้นในเรื่องของผักปลอดสารพิษ นะครับเด็กก็จะได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับการปลูกผักที่ไม่ใช้สารพิษเมื่อเด็กนำไปจำหน่ายไปขายไปอะไรต่างๆมันก็จะ ให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความปลอดภัยเวลารับประทานเข้าไปนะครับงั้นเราฝึกทักษะตรงนี้ก็จะได้สอดแทรกเรื่องของภูมิคุ้มกันในตัวเองที่เด็กจะสามารถนำไปขยายผลนะครับทั้งปลูกกินเองทั้งขายทั้งจำหน่ายแล้วก็นะครับทักษะในเรื่องการเพาะปลูกก็จะติดตัวเด็กต่อไป
สอง ฐานการเรียนรู้เยาวชนคนเก่ง ประกอบด้วย สาม กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมอย.น้อย กิจกรรมพี่สอนน้องรักสุขภาพ กิจกรรมเส้นทางวัยเรียน เป็นกิจกรรมที่ดำเนินงานในลักษณะพี่สอนน้อง ขยายผลจากนักเรียนแกนนำสู่นักเรียนในโรงเรียน ปูพื้นฐานให้นักเรียนรู้เท่าทันเหตุการณ์ มีภูมิคุ้มกันในการเผชิญสถานการณ์ต่างๆของชีวิตได้ และขยายผลสู่ชุมชน ให้ชุมชนได้ให้ความร่วมมือในการสอดส่องดูแลบุตรหลาน
สำหรับฐานการเรียนรู้ของเรานะครับ เราจะทำการสอนน้องๆนะครับนักเรียนของเราในเรื่องของเพศศึกษา การคุมกำเนิด การใส่ถุงยางอนามัยครับ ซึ่งสิ่งที่ได้นะครับนักเรียนเองนะครับของเรามีความรู้มีทักษะนะครับและมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันตรายต่างๆ ได้ครับ และต่อโรงเรียนของเรานะครับ ปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นของโรงเรียนเรานะครับ มีสถานการณ์ที่ลดลงนะครับ และเรายังมีแกนนำนักเรียนนะครับที่สามารถให้ความรู้กับชุมชนได้ครับ และชุมชนของเรานะครับได้ความรู้เรื่องเพศศึกษามากยิ่งขึ้นนะครับ ชุมชนเปิดใจเปิดโอกาสนะครับให้นักเรียนของเราไปทำกิจกรรม สามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยและพื้นที่อบอุ่นในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ และสิ่งดีๆต่างๆ ให้กับชุมชนครับ
สาม ฐานการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีวินัยในการออม มีความซื่อสัตย์ มีทักษะในการบริหารจัดการเงิน เห็นคุณค่าของการออม เห็นคุณค่าของเงินและสิ่งของ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมกับวัย
ธนาคารโรงเรียนของเราได้มีการรณรงค์ให้นักเรียนคุณครูและบุคลากร มาออมเงินเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการออมครับ
การทำงานของธนาคารโรงเรียนมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนค่ะ เช่น มีเจ้าหน้าที่คอยรับฝากถอน และมีเจ้าหน้าที่คอยลงระบบค่ะ และในบางครั้งมีการผลัดเปลี่ยนเพื่อเป็นการเรียนรู้งานต่างๆ ในธนาคารโรงเรียนค่ะ
การทำงานที่ธนาคารนะคะทำให้หนูได้รับความรู้เรื่อง ระบบธนาคารเบื้องต้น การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การฝากและการถอน โดยจะต้องอาศัยคุณธรรมในเรื่องของความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความตรงต่อเวลาทำให้หนูได้เห็นคุณค่าของการใช้เงิน เห็นคุณค่าของการออม ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สี่ ฐานการเรียนรู้สหกรณ์โรงเรียน เป็นการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านความประหยัดอดออม ควบคู่กับการเรียนรู้ด้านทฤษฎี โดยจำลองสถานการณ์ของสหกรณ์ร้านค้า ส่งเสริมนักเรียนร่วมหุ้นสมาชิก รู้จักวิธีการลงทุนและการออมเงินโดยใช้ระบบหุ้นส่วน
การทำสหกรณ์โรงเรียนหนูได้ทำหน้าที่หลักๆคือการเช็คสต็อกสินค้า การทำบัญชีรายรับรายจ่ายทั้งรายวันและรายเดือน และได้มีการนำบัญชีในแต่ละเดือนมารวมกันเพื่อที่จะมาทำเป็นเงินปันผลในแต่ละปีค่ะ
ในการทำงานที่นี่หนูได้ความรู้ในเรื่องของการทำบัญชี การลงทุนปันผลการออม และได้นำหลักคุณธรรมในเรื่องความซื่อสัตย์ความตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตของหนูได้ค่ะ
ห้า ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ เป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรสารสนเทศ ให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูล กระตุ้นการรักการอ่าน การศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม หก ฐานการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น มีวัตถุประสงค์เพื่อประยุกต์ศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายของอำเภอคลองใหญ่ กับการแสดงในรูปแบบต่างๆ เพื่อสืบสานต่อยอดให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดความรักในท้องถิ่น สามารถทำการแสดงต่อสาธารณชน และมีรายได้ระหว่างเรียน
ส่วนหนึ่งจากการแสดงหนูช่วยหนูได้เอาเงินส่วนนี้ไปช่วยทำนุบำรุงชุมนุมของโรงเรียนค่ะและอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ใช้ ใช้ส่วนตัวเมื่อยามจำเป็นค่ะซึ่ง หนูจากการที่ได้อยู่ชุมนุมนาฏศิลป์นะคะทำให้หนูได้ความรู้เรื่องการแสดงโขนและการปักชุดโขนและได้รับการปลูกฝังด้านคุณธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออมการเสียสละ การขยันหมั่นเพียรในการฝึกซ้อม และการตรงต่อเวลาและความรู้ความสามารถนี้ก็สามารถเอาไปบอกต่อเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ
จะเห็นปัญหาเด็กเรื่องของ การไม่สนใจการเรียนเรื่องของเกเรก็คิดว่าทำอย่างไรเด็กถึงจะมี กิจกรรมที่มันช่วยให้เด็กเรียนดีขึ้นอย่างน้อยๆวิชาการไม่ได้เนี่ยทักษะชีวิตหรือคุณธรรมจริยธรรมเด็กก็ได้มากขึ้น
ครูบัวพาได้เริ่มต้นให้มีชุมนุมคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน กิจกรรมแรกคือการตรวจหาสารปนเปื้อนในอาหาร ซึ่งต่อมาก็มีกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีของชุมชนเพิ่มเข้ามา เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้พร้อมทำประโยชน์ให้ชุมชนมากขึ้น
ก็จะบอกเด็กว่าในหลวงทำงานเนี่ยท่านท่านเหนื่อยมากท่านทรงงานตลอดเวลาเพราะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆต้องทำงาน ไม่ไม่ได้เท่าท่านก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะแบ่งเบาภาระของท่านได้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักริดสุธิมานะครับกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมครับ ผมคิดว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไม่ใช่แค่การปลูกผักนะครับ หรือว่าการเลี้ยงสัตว์ครับ แต่เป็นการนำความรู้คู่คุณธรรมนะครับนำมาทำกิจกรรมหรือว่าใช้ในกิจกรรมต่างๆ ของชีวิตครับสำหรับการประเมินนักเรียนพระราชทานนะครับ ผมก็ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำเสนอสู่ท่านคณะกรรมการนะครับ ที่มาประเมินนักเรียนพระราชทานครับ อย่างเช่น การอดออม การความพอเพียงนะครับ แล้วก็การนำความพอเพียงนี้ครับนำไปประยุกต์ในการทำกิจกรรมและโครงการครับทำให้ผมได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ผลความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม กับชุมชนหรือหน่วยงานอื่น ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น สามารถปรับตัวได้กับสภาพสังคมยุคปัจจุบัน มีคุณลักษณะความพอเพียงเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ซึ่งมีหน่วยงานให้การยอมรับและเข้าศึกษาดูงาน มีการขยายผลการประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษาในวงกว้าง จนได้รับรางวัลความภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่องดังนี้ รางวัลสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สถานศึกษารางวัลพระราชทานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล เอส ซี คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัล โอ เบค คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลระดับประเทศ การขยายรูปแบบการพัฒนาพฤติกรรมผู้บริโภคอาหาร เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ปี สองพันห้าร้อยหก ด้วยความสำเร็จอันเป็นรูปธรรมเหล่านี้ ทำให้โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม มีความเหมาะสมต่อการขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดการศึกษา